สวัสดีครับ ผม Fluke Channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม ที่พวกท่านได้กด Subscribe เข้ามานะครับ รู้สึกเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับสำหรับคนทำคลิปอย่างผมนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ทำคลิปอะไรนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นมีโรคระบาดนะฮะยุคโควิดนะฮะโรคโควิดออกไปไหนไม่ได้นะ และอีกอย่างเขาให้กักตัวอยู่บ้านด้วยนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ได้ทำอะไร ความจริงคิดว่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวนะฮะ แต่ช่วงนี้เขาห้ามออกต่างจังหวัดด้วย หรือห้ามออกบ้านนั่นแหละ ก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตาม เป็นห่วงทุกคนนะครับ ขอให้อยู่บ้านเพื่อกักเชื้อช่วยชาตินะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ